ก็ตัวนี้จนตัวดักข้างนอกออก ช่องยูนะครับ ช่องเอกของไทยและภาษาอังกฤษนะครับวันนี้นะครับ ไปทุ่งนากันนะครับเอารถใหญ่ไปนะ เอาน้ำข้างหลัง ไปตรง ให้ปู่นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังขับรถไปนะไป ทุ่งนากันฮะ
คือหลีกอีกคน เข้าไปใน
เคอรี่นะคะผมอ๋อเขาเขาเข้าไปตรงนะ นี่ฮะคนขับรถนะครับคุณพ่อ ไอ้คนไทยแลนด์ ช่องของช่องเรานะ นี่นะฮะ ก็จะทำการเลี้ยวแล้วนะ เจนหิวกันนะครับดูตังนะ นี่นะครับ ดูข้างทางเลย เราเยอะมากเลยทุกคน โอ้เยอะ รถอันนี้ปออันนี้เขาห้องขาล่องก็
ครับ
อ่าขาล่องนะครับ ขาขาล่องเข้า เข้าตุงเม่นนะ หรือว่าอำเภอตรองเองเออ ขาล่องเข้า อำเภอตุงอำเภอตอง นะครับ ถ่าย ปออันนี้มันคือรถอันอันอย่างไร
มีรถ ทรู
รูลิ่งวอลเล็ตนะ เขาเป็นเป็นสปอนเซอร์ของเรานะแต่ผมอยากรู้นะ โอ้ยอันนี้ก็ คนรถรถเยอะมากเลย รถเยอะแบบ ขอดู อ่ารถข้างหลังแป๊บนึง โอ้โหคนดูรถขาล่องดิ โคตรเยอะอ่ะเดี๋ยวนะ โคตรเยอะคน ประมาณยี่สิบคันได้อ่ะ มันเจอกับรถบรรทุกอีก คน อยากให้ดูอ่ะ คือมันก็ดูไม่ได้เนาะ พยายามตอนไปตอนที่ ได้ไปเออไม่ มันก็จะว่า ผมได้ไปแล้ว รถข้างหลังว่างครับ อ่ะ ไปเลย เลือกเก่งสีแดงมาอยู่แล้ว นะครับผมจังหวะตอนนี้ จับ จับไม่เลยอ่ะ เพราะชื่อวอด เนี่ยดู โอ้ย ก็ค่ะอันนี้ คนก็มันไหลลงมาเองอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เออ อันนี้บรรลุนิเกตนะคะของบรรลุเนาะ น้ำกระเฉาะไหมเราไป ดูกันนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศ ข้างทางของเรา ทุกคนเห็นสะพานใหญ่ ข้างหน้าไหมนู่นน่ะ เราจะทำการเลี้ยวข้างหน้า โอ้โหเร็วแล้ว บ้านใครฝนตกคอมเมนต์มาหน่อยนะ บ้านของเนี่ยฝนตกนะเยอะมากเลย เมื่อเช้าผมไปทางละในในตัวในตัว เออตองอ่ะทุกคนในเวียงตองอ่ะ ถ้าจะเกิด ภาษาเหนือนะเขาก็จะเรียกว่า ทางฮุละตี ผมไปซื้อของตรงโลตัส โลตัสอำเภอตองอ่ะทุกคน ที่ผมไปถ่าย จากคุณปู่คุณย่าอะไรประมาณ นั้นนะฮะ อ่ะตัวอำเภอตองเนาะ ใครใครอยู่อำเภอตองก็อยากรู้ดีนะ คนดูเขาโหดิ ใครได้ดูชิคเอ่อคลิป ช่องเอกโฮงไทยแลนด์อ่ะ อ่าไม่ใช่ตรงนี้นะคนอีก เอกโฮงไทยแลนด์เขาจะบอกอยู่นะ ว่าข้างหลังบ้านเนาะ ข้างหลัง ข้างหลังเรียบร้อยแล้วน้ำกระเฉาะค่ะ อ้าวรถด่วนมานะครับท่านผู้ชม รถด่วนมานะครับ ต้องขอจอดอ่ะ ไปได้ไหมเอ่ยรถด่วนมา ไปได้บ่ ไปได้ วะ ทางลงเนี่ย คนเยอะทุกคน อันนี้คือเราก็อยากทำการตรงไปเลยนะ ทุกคนตอนเมื่อเช้านะ ไม่เห็นดอยเลยนะมืดตื้อๆเลยคนเช้าอ่ะแต่ตอนเนี้ย โคตรเยอะทุกคนดอยนะ เออ พอเรา อะไรนะทุกคน เราไปถึงที่ดอยแล้วใช่ไหม แล้วก็เออ แล้วก็นึกว่า เฮ้ย ดอยมันเราอยู่ตรงเนี้ยทุกคน ขับรถบนถนน เส้นหนึ่งตรงต่างอ่ะไปลงกวางเงาอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันใกล้จังวะอะไรประมาณเนี้ย พอไปไปมามา โคตรไกลแล้วคนมันอยู่แม่สาย เราอยู่แค่ อืม อย่างเฟี้ยวหล่อเฟ้ออะ ใจมนุษย์นะ ฮัลโหลพอดีจะก็ อะไรจะก็ จะแกดจะแกด
ใช่ก็
แม่เลี้ยว
แล้วพอดีไหมเนี่ยจะได้ไหม
รถผิด
นี่มีแต่มารถมอเตอร์ไซค์รถถีบอยู่ไหน
เข้าสู่ถนนทางลูกรังของจะ ปัก กัดอ่ะ ที่ตั้งกล้องเป็น
มีมันมีวะ
นี่ก็ เดี๋ยวรอตอนก้าวเขาก่อนจะแก้แล้วกัน หรือว่าต้องนี่ก็มุเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้มันอันนี้เขาคน เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะตรงนี้มีไหมเอ่ยมีไหม เจ๊แกดอกรถกีตาร์เนี่ย เจ๊แกดอก
รถแต่ปกเอง
เออไปยังหมดเต็กหรอ คน เปิดเปิดกระจกได้ก่อน
นะ
มันไม่เอา แดดนะทุกคนเดี๋ยว โอ้โห เยอะมากเลยนะทุกคน ขออนุญาตตัดตอนนะผมไปตอนนี้ถึงแล้วนะครับ ตัดแล้วนะทุกคน รถเขาหอยเอ้ย รถของไปไม่ได้นะครับผมเขาต้องหอยนะครับ ตอนแรก
งานงานปีเงิน
ฮะ อย่างก็
ที่เว้นตันนี้เยอะอยู่
มาจอดแบบนี้โอ้โหเขาก็เก็บเยอะ แต่เขาก็ได้เยอะแล้วนะทุกคน แต่ที่อื่นกว่าเขาโบดไปแล้ว ลองดูนะ อืมทุกคน ที่โคลนหมดเลยอ่ะ เมื่อกี้ นะ ดูบรรยากาศทุ่งนานะ ตอนเช้าๆเนี่ยไม่เป็นไรนะผม แต่เช้าเที่ยงเนี่ย โคตรๆเลยนะทุกคน โคตรเย็นไอ้โคตรร้อนเลยฮะ บรรยากาศนะครับ ฝ่านางแล้ว ขออนุญาตตัดตอนนะผมเพราะว่าจะเอ็ดนาทีแล้วนะฮะ จังหวะนี้นะทุกคนใกล้ถึงแล้วนะฮะ คนดูน้ำ แสดงว่าในนี่โต๊ะอย่างหนักอะนะ
อืม
เช้านะผมไปทางละกับอ้อกับแม่นะยังต้อง เปียกทั้งชุดอะ แต่มันแห้งแล้ว ไม้ของไม้อะไรไม่รู้ โอ้ย หมาก็โยกเยกโยกเยกดูทองอะไรดิ โยกเยกโยกเยก ทุกคน ทุกคน ถึงแล้ว แล้วขออนุญาตไปจบคลิป ตรง ห้างปู่ยนต์กันเลยนะครับ เนาะ จะไม่เอา พี่แก พี่แกเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตลงรถแป๊บ จับยาวเลย อยากได้ต่างชาติแล้วปีอักนะลองดอก
บอกว่า
ลงเลยก็
ลงเลยกะ
โอเค เราลงกันเลยนะคะ
เอาระบบพิธีวี
เดี๋ยวก่อนไปปิดห้างปุยนเอา โอ้ย ลงกันเลยนะ เอ้ย
เราไปจะได้ลงนะ
คลังไอบิวลงไปเอง คนดู ถ้าเป็นทางเรามานะฮะแตกต่างให้หนึ่งนะหนึ่งวินะคะของนี่ คนน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะจบคลิปกัน ตรง ทุ่งนานี่เลยกันนะคะ ฝากทุกคนนะคะผมกดไลค์นะคะผมกดแชร์ นะคะผมแล้วก็กดติดตามกดติดตามนะคะให้กับช่องยูนะครับนะคะผม แล้วก็ช่อง ตีเอ่อแล้วก็ช่อง เอกพงษ์ไฮแรงกันด้วยนะคะผมแล้วก็เพื่อเพื่อไม่ให้ช่องที่ใหม่ๆก่อนใครแต่เราวันนี้นะคะผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ